พบกันนะครับต่อเนื่องเลยนะครับกับเอกสารกับ วิดีโอนะครับที่เป็นวิดีโออธิบายนะครับ วิธีการทำข้อสอบโดยละเอียดนะครับสำหรับชุดนี้นะครับมี ทางหุบเขามังกรหลับเนี่ยนะครับก็ ทำให้เป็นสาธารณประโยชน์นะครับสำหรับนักเรียนทั่วไป ที่ต้องการที่จะฝึกฝนตัวเองนะครับก่อนที่จะไปสอบจริงนะซึ่ง ข้อสอบชุดนี้เป็นข้อสอบที่ มีความคล้ายนะครับมีความเหมือนกับข้อสอบจริงๆเนี่ยนะครับ ค่อนข้างมากนะครับ ใครก็ตามที่ฝึกชุดนี้ไปแล้วนะครับน่าจะนะ พอที่จะ นำเอาตัวความรู้นะฮะที่ได้จากการทำข้อสอบชุดนี้ ไปเสริมนะครับความรู้ของตัวเองนะครับแล้วก็ส่งผลให้ไปทำข้อสอบได้ ดีขึ้นนะฮะ มาที่ข้อ30นะครับนะเป็น โจทย์เนื้อหาเกี่ยวกับ การแก้สมการ exponential และ logarithm ทั้งสองเนื้อหานะครับ ส่วนของการแก้สมการชุด A เนี่ย เรา นะครับใช้ ความรู้เรื่องของการแก้สมการลอการิทึมนะฮะ ข้อนี้นะครับผมก็จะดำเนินการนะฮะ ชุด A เนี่ยนะครับ นะฮะ โดย เขียนนะครับ สมการเนี่ย log x ฐาน2ทั้งหมดยกกำลัง2ครับ แล้วก็ไปรวบนะฮะชุดหลังนะครับ รวบชุดหลังเนี่ย ก็จะกลายเป็น8นะครับ แล้วก็ log x นะฮะ ฐานนะครับเป็น2กำลัง4ลบ3เท่ากับ0พอรวบเสร็จเนี่ยนะครับ เราก็จะได้ รูปแบบของสมการ log เนี่ยนะครับ ในรูปแบบของ log x ฐาน2ทั้งหมดยกกำลัง2ครับ เพราะฉะนั้นตัวเลขชี้กำลังของฐาน log เนี่ยมันก็จะกลายเป็น2 log x นะครับ2 log x ฐาน2นะครับ ลบ3นะครับมีค่าเท่ากับ0เห็นไหมครับ concept ในการแก้สมการ expo และ log นะฮะมันมี concept ที่ใช้บ่อยก็คือการยุบพจน์นะฮะ ดังนั้นเนี่ยถ้าจะยุบพจน์นะครับในข้อ30เนี่ย ผมก็จะยุบ log x ฐาน2เนี่ย ให้มันเป็นพจน์ a นะ ทำให้ นักเรียนจะได้สมการอยู่ที่ a กำลัง2นะครับ บวก 2a นะครับลบ3มีค่าเท่ากับ0จัดการแยกตัวประกอบนะครับแก้สมการหาค่า a แล้วค่อยไปหาค่า x อีกทีหนึ่ง อยู่ที่แยกตัวประกอบได้ นะครับ a นะครับแล้วก็3กับ1บวกลบ พบว่าการแก้สมการชุดแรกนะครับ เราจะได้ a เนี่ย เป็นลบ3หรือไม่ก็ a มีค่าเป็น1 a เป็นลบ3เนี่ยพอเราคืนรูปนะฮะได้ log x ฐาน2มีค่าเท่ากับลบ3เพราะฉะนั้น x เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ2กำลังลบ3ก็คือเศษ1ส่วน8หรือเห็นไหมครับ กรณีที่2เนี่ย เราให้ได้ a มีค่าเป็น1แล้วก็ไปจบที่ log x ฐาน2มีค่าเท่ากับ1นั่นก็คือ x เนี่ยมีค่าเท่ากับ2นะ เป็น คำตอบของสมการชุด A ดังนั้นเนี่ยเซต A นะครับก็จะมีสมาชิกเพียง2ตัวก็คือ1ส่วน8กับ2นะครับจากนั้นเนี่ยเราก็ไปดำเนินการแก้สมการชุด B สมการชุด B เนี่ยนะครับเป็นรูป expo เนี่ยก็จะต้องอาศัยรูปยุบพจน์เหมือนกันนะครับ เพราะชุด B เนี่ยนะครับชุด B นะครับให้ยุบ อย่างนี้นะ2กำลัง x เนี่ยนะครับ นะครับ เป็น b แล้วกันนะ นั้นสมการเนี่ยก็จะเหลือ นะครับ b 2b กำลัง2ครับ ลบ 12b นะ บวก16เท่ากับ0นี่น่าจะเข้าใจนะครับว่า 2b กำลัง2มาจากไหน 12b บวก16มาจากไหนนะครับเอา2หารตลอดนะครับเหลือ b กำลัง2ลบ 6b นะครับ บวก8นะมีค่าเท่ากับ0แยกตัวประกอบนะครับ ก็4 2นะฮะเครื่องหมายเป็นลบทั้งคู่ พบว่าได้ค่า b เนี่ยออกมาเป็น2ค่าก็คือเป็น4หรือเป็น2คอนเซปต์เดิมนะครับพอได้ค่า b มาแล้วเนี่ยเราก็คือรูป b ที่เรายุบมาเนี่ยเพื่อแก้สมการหาค่า x ได้2กำลัง x เนี่ยมีค่าเท่ากับ4เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ x เนี่ยมีค่าเท่ากับ2และ2กำลัง x นะครับ มีค่าเท่ากับ2เพราะฉะนั้นนะครับ ได้ x อีกค่าหนึ่งก็คือ x มีค่าเป็น1โจทย์ต้องการนะครับนำเอาเซต A union B เนี่ย นะครับไปหาผลคูณสมาชิกนะครับ นั่นแสดงว่า A union B เนี่ยนะครับก็จะได้อยู่ที่1ส่วน8นะครับ2นะครับ แล้วก็1นะครับ งั้นผลคูณสมาชิกใน B เนี่ยก็จะกลายเป็น1ส่วน8นะครับคูณกับ2และคูณกับ1ได้ผลลัพธ์การคูณสมาชิกนะผลคูณสมาชิกใน A ที่เศษ1ส่วน4ไปออกที่ 0.25 ครับ ไปตรงกับตัวเลือกที่4นะครับข้อ30ค่อยๆทำความเข้าใจนะครับโจทย์แบบนี้เป็น expo แบบง่ายนะครับนักเรียนจะต้อง ทำความเข้าใจแล้วก็เอา ไปใช้นะครับในการทำข้อสอบนะ ถัดไปนะครับข้อ31นะครับเป็นความเข้าใจเกี่ยวกับการหาค่าฟังก์ชัน ข้อ31เนี่ยผมดูทรงแล้วนะนักเรียนต้องใช้ความเข้าใจในส่วนของการ สลับตัวแปรนะครับ ฟังก์ชัน inverse เนี่ยมันมีรูปแบบที่เป็นเอกลักษณ์ของมันก็คือ ตัวแปร x กับ y มันจะสลับกัน ดังนั้นการสลับตัวแปรเนี่ยนะครับก็คือ ถ้า ทำความเข้าใจนะครับ fx มีค่าเท่ากับ a จะได้ว่า f inverse a เนี่ยนะครับ จะ ต้องมีค่ากลับเป็น x นั่นหมายความว่าในข้อ31เนี่ย โจทย์เนี่ยครับต้องการให้เราหาค่า f inverse og of นะครับของลบ2เนี่ย ว่ามีค่าเท่ากับ a และนะครับ นะ f inverse of og นะครับลบ2เนี่ยมีค่าเท่ากับ b นะครับแล้วถามหาว่าข้อใดถูกต้องเนี่ยนะครับในแต่ละตัวเลือกในพิจารณานะครับก็จะเป็นการพิจารณาค่า a b ทั้งสิ้นนะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็แค่หาค่า a b ออกมาจากรูปนะครับรูปแรกเลยนะหาค่า a ก่อนนะครับ หาค่า a เนี่ยก็จะยุบรูปฟังก์ชันประกอบนะได้ f inverse ซ้อนกับ g นะครับ ซ้อน f ลบ2นะครับ เราก็หาค่า f ลบ2นะครับอันดับแรกก่อนไปดูเงื่อนไขนะครับ ไปดูเงื่อนไขว่า f ลบ2เนี่ยมันจะได้ค่าเท่าไหร่ พบว่า f ลบ2เนี่ยเป็นเงื่อนไขแรกนะครับของ f นั้น f ลบ2เนี่ยมันก็จะมีค่า ลบ2อ่ะโทษนะฮะ f ลบ2เนี่ยนะครับมันจะมีค่าเป็น ลบ4บวก1นะครับ ได้ลบ3ทำให้ค่านะครับก็จะเหลือ f inverse ซ้อนกับ g ลบ3เห็นไหม ไปดูครับ g ลบ3มีค่าเท่าไหร่นะครับ ทดนะครับ g ลบ3เนี่ย ก็จะมีค่าเป็น9บวก3แล้วก็ลบ2เพราะนั้น g ลบ3เนี่ยก็จะมีค่าเป็น10พอดี ทำให้ค่าจะเหลือ f inverse 10ทีนี้สำคัญนะครับ ผมเนี่ยนะครับจะไม่ดำเนินการโดยการเอาฟังก์ชัน f เนี่ยไป inverse นะครับ แต่จะทำความเข้าใจว่า f inverse 10เนี่ยมันก็หมายความว่าเราต้องลองเอา 2x บวก1เนี่ย มาเท่ากับ10แล้วได้ถ้าได้ค่า x ตรงเงื่อนไขเนี่ยนะครับก็ใช้ได้นะครับ พบว่า 2x เนี่ยเท่ากับ9นะ x มีค่าเป็น9ส่วน2เนี่ย พบว่าเงื่อนไขแรกนะครับ มันไม่ตรงเงื่อนไข นะครับ x มีค่าเป็น9ส่วน2จึงไปใช้เงื่อนไขที่2นะครับลบทิ้งนะฮะ ก็คือ x กำลัง3บวก2เนี่ยนะครับ มีค่าเท่ากับ10ได้ x กำลัง3มีค่าเท่ากับ8นะครับ นั่นหมายความว่า x มีค่าเท่ากับ2ทำให้นะครับเราเนี่ยสามารถรู้ทันทีว่า f inverse O G O F เนี่ยนะครับลบ2เนี่ย มันมีค่าเท่ากับ2เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยชุดแรกนะครับได้มาแล้วเนี่ย a มีค่าเป็น2ข้อไหนนะครับตัดตัวเลือกเลย a ไม่มีค่าเป็น2ก็ตัดทิ้งข้อ1ตัดทิ้งนะครับ ข้อ3ตัดทิ้ง จากนั้นไปดำเนินการหานะครับค่า b ต่อจากฟังก์ชันประกอบอีกชุดหนึ่ง ก็คือ f inverse นะครับ ซ้อนกับ f นะครับแล้วซ้อนกับ g ลบ2นะครับ หาค่าออกมาทีละขั้นนะครับหา g ลบ2ก่อนนะครับ g ลบ2จะมีค่าเป็นทดนะครับนักเรียน กระดาษทดนะครับ g ลบ2มีค่าเป็น4บวก2ลบ2นะครับดังนั้น g ลบ2มีค่าเป็น4ทำให้ค่าฟังก์ชันเนี่ย เหลือ f inverse ซ้อนกับ f 4นะครับ f 4ใช้เงื่อนไขไหนนะ f 4เนี่ยมันก็จะใช้เงื่อนไขที่2นะครับ พบว่า f 4เนี่ยมีค่าเป็น68นะครับเห็นไหม สังเกตนะ x กำลัง3นะครับก็คือ4กำลัง3นะเป็น64อ๋อ66นะ f4 เนี่ยจะมีค่าเป็น4กำลัง3นะครับได้64นะครับ บวกกับ2เป็น66ค่าจะเหลือ f inverse นะครับของ66 f inverse 66 มีค่าเท่าไหร่นะครับไปทดในลักษณะของการ invert นะครับสลับตัวแปรที ลองพิจารณาจาก 2x บวก1นะครับ เท่ากับ66ได้ 2x นะครับเท่ากับ65 x เป็น65ส่วน2ใช่ไหมครับเงื่อนไขบอก x น้อยกว่า1เป็น ไม่จริงนะครับก็ไปทางเงื่อนไขที่2นะครับ เงื่อนไขที่2นะครับได้ x กำลัง3บวก2นะฮะ มีค่าเท่ากับ66 x กำลัง3เนี่ยมีค่าเท่ากับ64เอากลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับแปลว่า x เนี่ยก็จะเป็นอะไรฮะ4นั่นหมายความว่านะครับ ค่าของ f inverse นะฮะ OF OG -2 เนี่ย มันก็จะมีค่าเป็น 4 สรุปนะครับนะฮะ ก็จะได้คำตอบเนี่ยค่า A เป็น 2 ค่า B เป็น 4 ไปพิจารณาตัวเลือกนะครับ ก็จะตรงกับตัวเลือกที่ 4 นะ ถัดไปนะครับข้อ 32 นะครับ ข้อ 32 เนี่ยเป็นการแก้สมการกำลังสองปกตินะครับ แต่ว่านักเรียนต้องอย่าลืมสังเกตนะ ในส่วนของเอกภพสัมพัทธ์นะครับ เป็นจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มลบนะครับ ตัวไหนไม่ใช่จำนวนเต็มบวกก็ไม่เอานะครับ ตัวไหนไม่ใช่จำนวนเต็มลบก็ไม่เอานะครับ ตามเงื่อนไข มันเงื่อนไข A นะครับ เราจะแก้สมการโดยการแยกตัวประกอบนะครับ พบว่าแยกตัวประกอบเนี่ยนะครับ ได้ 6 คูณ 5 เป็น 30 นะครับ เหลือบวกกับลบน้อยกว่า 0 แยกตัวประกอบเสร็จนะครับ ก็ดำเนินการขีดเส้นจำนวนเพื่อหาคำตอบของอาสมการ ที่เป็นช่วงอาสมการนะครับ ได้ เส้นจำนวนเป็นลบ6นะครับ แล้วก็ 5 เครื่องหมายนะครับ น้อยกว่าตอบช่วงลบนะเป็นช่วงเปิด นะคำตอบจะอยู่ที่เปิดลบ6ถึงเปิด5ครับ ชุดที่2นะครับ ก็คือจะแก้อาสมการชุด B แก้ก่อนนะครับ B เนี่ยนะครับ ก็จะแก้จากการแยกตัวประกอบเช่นกัน แยกตัวประกอบนะครับ ได้2วงเล็บ พบว่าได้ค่า 4 กับ 3 เครื่องหมายลบกับบวก มีค่าน้อยกว่า 0 ขีดเส้นจำนวนชุด B นะครับ ปักค่าวิกฤตลงไป ที่ลบ3ถึง4 เป็นช่วงเปิดเช่นกัน นะครับ มันบอกว่าเรา ต้องการเฉพาะจำนวนเต็มบวกนะ ชุด A เนี่ยก็สามารถเขียนเซต A นะครับ ได้แบบแจกแจงสมาชิกทันทีก็คือ เริ่มที่1นะครับ 2 3 และ 4 นะ ส่วน B เนี่ยนะครับ เอาเฉพาะจำนวนเต็มลบนะ ก็จะเป็นลบ2แล้วก็ลบ1เท่านั้นนะ เพราะมันเป็นช่วงเปิด จากนั้นพบว่านะครับ ต้องการจำนวนสมาชิกของ A union B พบว่า A union B เนี่ย A เนี่ยมันมีจำนวนเต็มบวก B จำนวนเต็มลบ ดังนั้นเนี่ยมันจะไม่มีสมาชิกซ้ำกันนะครับ A union B ก็จะมีลบ2ลบ1แล้วก็1 2 3 4 ทำให้นับจำนวนสมาชิกได้ทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับ 6 สมาชิกนะฮะ ได้ตรงกับตัวเลือกที่4 ข้อสอบนะฮะ ผมออกให้ไม่ยากนะครับนะ ถัดไปนะครับ ข้อ 33 นะ ข้อ 33 นะครับ ให้นักเรียนเนี่ยหาค่าฟังก์ชันนะครับ โดยที่ตามจริงแล้วข้อนี้นักเรียนไม่จำเป็นต้องไป invert function นะครับ ผมก็ใช้คอนเซปต์เดิมก็คือ ถ้า f(x) เนี่ยมีค่าเท่ากับ a จะได้ว่า f inverse a เนี่ยนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ x สลับกันนะ นั่นแสดงว่าถ้าเราต้องการหานะ F inverse 8 เราไม่จำเป็นต้องไป invert ฟังก์ชัน f นะครับ นะแต่เราก็จะใช้วิธีการ จับ y ของ f เนี่ยมาเท่ากับ x ของ f x inverse นะครับ นั่นคือกรณีแรกครับ จับ x เท่ากับ 8 แล้วดูเงื่อนไขครับ เงื่อนไขเนี่ยบอก x ต้องอยู่ระหว่าง0ถึง1ก็จะเป็นเงื่อนไขที่ไม่สามารถมาใช้ได้ กรณีที่2ครับจับ 2x ลบ1นะครับมาเท่ากับ 8 แก้สมการแล้วเนี่ยได้ x เนี่ยนะครับ เท่ากับ9ส่วน2 x เท่ากับ9ส่วน2ดูเงื่อนไขนะครับมันก็ไปอยู่ในค่า x ที่ นะครับมันเป็นช่วงฟังก์ชันที่ต้องการต้องที่ใช้ได้นะครับ นั้น x เงื่อนไขที่2นะครับก็ ไม่สามารถใช้เป็นคำตอบได้นะ นั้น f inverse 8ครับไปอาศัยเงื่อนไขที่3ครับก็จับ x กำลัง2บวก1มีค่าเท่ากับ8ได้ x กำลัง2ครับมีค่าเท่ากับ7นั้นพบว่า x เนี่ยมีค่าเท่ากับบวกลบรูท7นะครับค่าหนึ่งที่ใช้ได้ก็คือค่ารูท7ซึ่งพบว่ารูท7เนี่ยมันมีค่าอยู่ระหว่าง2ถึง3จริง ถูกไหมครับ รูท7เนี่ยมีค่าอยู่ระหว่าง2 3จริงนะฮะดังนั้นเนี่ยเราก็จะพบว่า f inverse 8เนี่ยจะมีค่าเป็นรูท7ไปเลย นะครับ เก็บไว้นะครับแล้วไปหา f inverse 1ต่อ ข้อนี้นะครับใน เอกสารนักเรียนมันจะเป็นลบ1นะจริงๆแล้วมันต้องเป็น1นะครับ นะให้นักเรียนแก้ไขนะครับ แล้วก็ ใช้ประโยชน์จากการดูวิดีโอนะครับดีกว่านะฮะ นะดีกว่า f inverse 1นะครับก็จะใช้ เงื่อนไขลักษณะเดียวกันหานะครับ f inverse 1เนี่ยมีค่าเท่าไหร่ ก็จะเริ่มเอา x เท่ากับ1เนี่ย นะครับช็อตแรกครับ ใช้ไม่ได้ไหมฮะ ช็อตที่2ทำเหมือนกันนะครับ 2x ลบ1นะเท่ากับ1นะครับ เงื่อนไขที่2ครับได้ 2x เท่ากับ2ได้ x เท่ากับ1เห็นไหมครับ นั่นแสดงว่าเงื่อนไขที่2เนี่ยมันใช้ได้แล้วนะครับ หมายความว่า f inverse 1ก็มีค่าเท่ากับ1ดังนั้นเนี่ยนะครับ f inverse 8บวกกับ f inverse 1เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ root 7บวก1นะไปตรงกับตัวเลือกที่5นะครับ ถัดไปนะครับข้อ34 โจทย์อีกประเภทหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะครับในข้อสอบเหล่าทหารบกเนี่ยก็คือ โจทย์การหา domain range แล้วก็เอา domain range มาดำเนินการกัน เหมือนข้อ34เนี่ยเด๊ะๆเลยนะฮะ ข้อ34เนี่ยบอกว่าให้ f(x) เนี่ยเป็นค่าสมบูรณ์ x ลบ1นะครับลบ2 gx เนี่ยเป็นค่าสมบูรณ์ x บวก1แล้วก็บวก3แล้วให้หา range f นะครับ intersect range g ข้อนี้ค่อนข้างหาง่ายนะครับเพราะว่า ถ้าต้องการหา range f เนี่ยนะฮะ นักเรียนก็แค่นะครับ เขียนความสัมพันธ์ใหม่เขียนฟังก์ชันใหม่ครับเป็น y เท่ากับค่าสมบูรณ์ x ลบ1แล้วก็ลบ2จากนั้นเราก็จะได้รูปเป็น x ลบ1ติดค่าสมบูรณ์นะครับ เท่ากับ y บวก2เราก็พิจารณาว่าค่าในชุด x เนี่ยมันเป็นค่าติดค่าสมบูรณ์ยังไงมันก็จะมีค่าเป็นบวกเสมอนะครับ ทำให้เราก็จะพิจารณาที่ y บวก2เนี่ย จะมีค่ามากกว่าเท่ากับ0นั่นทำให้ได้ค่า y เนี่ยมีค่ามากกว่าเท่ากับ2หมายความว่าเราได้ค่า range f แล้วนะครับ ว่าเป็น ปิด2จนถึง infinity นะฮะ จากนั้นก็ไปพิจารณาฟังก์ชัน g นะครับ ฟังก์ชัน g เนี่ยก็จะเขียนเหมือนกัน y เท่ากับค่าสมบูรณ์ x บวก1แล้วก็บวก3จัดรูปใหม่นะครับได้ค่าสมบูรณ์ x บวก1เนี่ย เท่ากับ y ลบ3พิจารณาลักษณะเดียวกันนะครับจะได้ y ลบ3เนี่ยมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ0ได้ y มีค่ามากกว่าเท่ากับ3นั่นแปลว่าเราได้ range g แล้ว ว่ามีค่าเท่ากับ ปิด3จนถึง infinity นะครับ โจทย์ต้องการให้ นำเอา range f กับ range g เนี่ยมา intersect กันนะครับ ถ้าไม่ให้สับสนเนี่ยนักเรียนก็เอามา intersect กันบนเส้นจำนวนนักเรียนนะครับ มันจะทำให้สับสนน้อย range f นะครับเป็นปิด2นะฮะ จนถึง infinity นะครับ ส่วน range g นะครับ ก็เป็นปิด3นะ จนถึง infinity ดังนั้นเมื่อ intersect กันแล้วเนี่ยนะครับผลของการ intersect เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับปิด3จนถึง infinity นะครับ เป็น range f intersect กับ range g ไปตรงกับเฉลยในตัวเลือกที่2นะฮะ ถัดไปนะครับข้อ35นะครับ ก็เป็นการหา range เหมือนกันนะครับนะเป็นการหา range เนี่ยโจทย์เกี่ยวกับการหา domain range เนี่ยจะออกประมาณ 2-3 ข้อนะครับสำหรับโจทย์ ข้อสอบปีแล้วเนี่ยออก domain range ถึง 4-5 ข้อนะครับ นะฮะนักเรียนก็ต้องลองทำความเข้าใจไปนะครับนะฝึกฝนไปนะครับทบทวนไป ข้อ35นะครับกำหนดฟังก์ชัน f มาให้หา range f ตรงๆเลยนะฮะ การหา range f เนี่ยก็จะจัดรูปนะครับ y เท่ากับ2ส่วนด้วย ค่าสมบูรณ์ x ลบ1ครับ เวลาจัดรูปเนี่ยถ้าจะหา range เนี่ยผมก็ยกย้ายขึ้นไปทั้งยวงนะครับกลายเป็นค่าสมบูรณ์ x ลบ1เท่ากับ2ส่วน y นะครับขั้นถัดไปเนี่ยนะครับก็จะเอาค่าสมบูรณ์ x เนี่ยไว้ทางซ้ายตัวเดียวเลย จะมีค่าเท่ากับ2ส่วน y บวก1นะครับ นั่นแปลว่าเวลาจัดรูปเนี่ยก็ถือว่าเสร็จสิ้นนะครับค่าทางซ้ายเนี่ยเป็นค่าเทอม x ติดค่าสมบูรณ์นะครับทำให้ค่าทางขวาเนี่ยก็คือ2ส่วน y บวก1เนี่ย จะต้องมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ0เท่านั้น ได้ 2 บวก y นะครับ ส่วน y เนี่ย มีค่ามากกว่าเท่ากับ 0 เราแก้อสมการชุดนี้เนี่ยก็จะได้ค่าเลนส์ออกมาทันทีนะครับ ก็คือ y บวก 2 ส่วน y มีค่ามากกว่าเท่ากับ 0 ขีดเส้นจำนวนนะครับ เพื่อ กำหนดค่า y นะครับ ก็คือเลนส์ ได้ลบ2ถึง0นะครับกำหนดด้วยช่วงเครื่องหมายมากกว่าครับ ก็จะกลายเป็น เปิด0นะครับ แต่ปิดลบ2ได้ ออกซ้ายและออกขวา นั่นทำให้เลนส์ของ f นะครับ ในข้อนี้จะตอบได้ที่ลบ infinity จนถึงลบ2ปิดนะครับ ไป union กับเปิด0ถึง infinity นะครับ พบว่าคำตอบเนี่ยก็จะไปอยู่ตัวเลือกที่2นะครับ วิดีโอนี้นะครับก็ครบถ้วนนะครับ ตามที่กำหนดไว้ก็คือวิดีโอละ6ข้อนะครับ2แผ่นพอดีนะครับ นะก็ขอจบ